คนขยันอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตาย อันนี้ปลูกถั่วฝักยาว มีทุกอย่าง ลำไย หลุมนี้ฟักทองยังไม่ขึ้น ลำไย ดอกไม้ อันนี้ข้าวโพดเทียนกับข้าวโพดสำลีกำลังขึ้นเลย เขาเรียกว่าคนขยันอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตาย อันนี้ปลูกใหม่ดอกทานตะวันยังไม่ขึ้น เพิ่งลงเม็ดเมื่อกี้นี้ มะละกอ แก้วมังกร มะละกอเยอะไปหน่อย เมื่อวานฉีดยาไปสี่ถัง ฝนตกจ้อย ตายผมไม่รู้ เดี๋ยวซ้ำใหม่ ข้าวโพดกำลังขึ้นเลย แตกแบบอย่างสวยๆ ทั้งนั้นเลย ดู โดนสัตว์ประหลาดเหยียบหักหมด แตงโมก็มีเนี่ย แตงโมกำลังติดดอก